สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าวันนี้สไตล์เอื้อยหล้าสิพามากิน ไอ้มะขามดองจ้ะละบักบ้านเอื้อสไตล์เอื้อยหล้าเอิ้นบักเกี้ยงเนาะพี่น้องเนาะบ้านทางฝั่งนี้เขาเอิ้นส้มโอเนาะจ้ะเนาะแล้วก็บักขามป้อมพี่น้อง ตื่นนอนใหม่ๆยั่วน้ำลายจ้ะ มาเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ว่าหลายยายห้างเนาะพี่น้องเนาะ สไตล์เอื้อยหล้าสิพาโซยเลยจ้ะ น้ำลายแตก ที่อันสไตล์เอื้อยหล้ามากินมะขามดองเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยมาลองเบิ่งมะขามป้อมจะเป็นจังไดเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะ มาจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มะขามดองพี่น้อง มาจ้ะ มาเด้อพี่น้องจ๋า มากินสุกหลายเวลาเด้อ มะขามป้อมพี่น้อง กินน้ำไปหวานจ่อยๆเลยพี่น้อง สามชนิดสิตีกันบ่ กินมะขามป้อมพี่น้อง มาเด้อมากินสไตล์หลายเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นก็ฝากขอโทษพี่น้องทั้งหลายเด้อจ้ะเด้อเห็นลงคลิปอยู่ก็บ่ได้ไปตอบไผบ่ได้ไปนี่ผู้ใดเด้อจ้ะบ่ได้อีสไตล์เอื้อยหล้าบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านพักนี่งานหลายเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจสไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้ะเด้อ หลังปีใหม่จังพ้อกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ลงคลิปอยู่จ้ะแต่บ่มีเวลาตอบเด้อจ้ะเด้อ สไตล์เอื้อยหล้าเฮ็ดงาน กลางคืนเข้างานตี 1กว่าจ้ะ ตี 1 ครึ่ง เลิกก็จะประมาณ8 โมงเช้าเลยจ้ะถ้าปีใหม่นี่ทั้งเว้นกลางคืนเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า งานมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวกล่องเอาเม็ดออกเลยพี่น้อง คือน้ำลายแล้วหวานจ้อยๆแล้วมะขามป้อม ต่อด้วยมะขามจ้ะ แซ่บ มันหวานมากพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ต่อด้วยส้มโอด้วยบัดนี้ สิแล่นเข้าห้องน้ำทันบ่นี่พี่น้อง มะขาม ฝักบักใหญ่ มาเด้อจ้ะ แซ่บ เจ้าน้ำลายแตกข่อยบ่พี่น้องจ๋า ข่อยบ่คาย เม็ดมันกะขมเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเลยจ้ะ ต่อด้วยมะเกี้ยง ลาวเอิ้นมะเกี้ยง ไทยเอิ้นส้มโอเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนอนเด้อ อ่ะ อีกจะคำหนึ่งพี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บจนว่าสิเอาอีกคำหนึ่งมันบ่ไหวอะพี่น้อง แซ่บอีก ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ ก็ฝากกราบขอโทษขออภัยทั้งพี่น้องทั้งหลายเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้าเด้อ เพราะว่างานมันหลายอีหลี พี่น้อง เข้าใจสไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ